คำเตือนคลิปวิดีโอชุดนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาชักชวนหรือแนะนำทุกประการผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำครับผม มา 5,000 ไปเบ็ด150ก่อนละกัน เพิ่งต้องเบ็ด300เลย เอ้ยแป๊บหนึ่ง มาครับ มาฮะ มาครับ มาจ้ะ โอ้โหจะเหงาแค่ไหนเชียว มาตึงๆอยู่ตึงๆอยู่เบ็ด300ตึงๆ อ่ะพอเหลืออยู่3,000ลงเบ็ด150เลย เหงาเลย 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 สิงโตมา เต็มเครื่องไปมา เอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ โอ้ยสิงโตมาก็เย้ยมาขัดจังไมวะ ไม่น่ามาขัดอะไม่น่ามาขัดจังหวะคนกำลังเข้าได้เข้าเข็มอะ คนกำลังเข้าได้เข้าเข็มอะไม่น่ามาขัดจังหวะ มา ไป ไป สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับปีเตอร์แพน อุ้ยเติมเครื่องครับผมมา เอ้ยมาหน่อยมาหน่อยลูกพ่อมาหน่อย <laughs> อย่าเพิ่งเหงา อย่าเพิ่งเหงา นี่ต้องตามควายพ่อให้ได้นะโรมา <laughs> มาครับเต็มเครื่องแล้วมาเอ้ยไปเรื่อยๆครับผู้ชม เดี๋ยวแชร์ลงกลุ่มสล็อตใน Facebook ให้อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณอย่างแรง มาครับ ยังตึงอยู่ยังตึงอยู่ ยังตึงอยู่ยังถือว่าตึงอยู่ ยังตึง มาจ้า มาจ้า เอ้ย เอ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไงท่านผู้ชม ไปจ้ะ ขยับขึ้นไปดิรออะไร ปั๊มไป ปั๊มอีกที เอ้ยมึงจะไม่มาเลยเหรอวะมึงจะไม่มาเลยเหรอวะ เงียบเหงา กลับไป150เหมือนเดิม อ้าว ทำไมมันเศร้าจังเลยวันเนี้ย เฮ้ยเราเลิกไลฟ์กันตอนกลางคืนดีกว่ามั้งเราไลฟ์กันตอนกลางวันดีกว่าวะ รู้สึกว่าช่วงตอนกลางคืนไม่เศร้าอ่ะ ไม่เศร้าเลย เศร้าเกินเศร้าเกินเหตุ โอ้อย่างเศร้าอ่ะ เดี๋ยวผมขอตามเพื่อนมาดูแล้วก็ช่วยติดตามให้นะอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคุณปีเตอร์ด้วยนะครับ เฮ้ยคนเยอะเลยเขาคือใครวะเนี่ย เขาคือใครเอ่ย ตังแจกซองเราจะพอไหมเนี่ย ไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วงอะไร ห่วงตังแจกซอง มา โดนยับยับ โดนยับยับ ไปครับ ผมอยากบอกว่าโทรศัพท์ผมค้างเอาตายห่าแล้ว <laughs> มา กำลังจะแชร์เลยโทรศัพท์ค้างซะแล้ว เป็นไงบ้างสถานการณ์อ๋อตอนนี้กำลังแบบมั่นคงอยู่ มั่นคงอยู่มั่นคงอยู่ มั่นคงมั่นคงอยู่ตอนนี้มั่นคงอยู่ ไป เฮ้ย เออกว่าจะมาน้ำตาจะไหล อ๋อกดซองเหรอครับไม่เป็นไรครับผมติดตามดูความสนุกก็ได้ครับ หรือว่าติดตามดูความเจ๊งของผมก็ได้ครับ <laughs> ตึงอยู่ตึงอยู่ตอนนี้โคตรตึงอ่ะ เฮ้ยมัน ช่วงกลาง เฮ้ยมันตึงจังวะ มาครับ มาฮะ เฮ้ยผมว่าไม่น่ารอดว่ะตอนกลางคืนเอ้ย ขอบอกปังปังแล้วครับผมปังแล้วครับปังไปแล้วครับบอกเขาทีว่าปังไปหรือยัง <laughs> บอกเขาทีว่าปังไปยังกี่บินแล้วเนี่ย <laughs> บอกเขาทีว่าเราปังกันหรือยัง ผมพูดจากใจเลยอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยมัน ท่านผู้ชมครับเรามาถึงจุดที่ว่าเราลดเลเวลตันแล้วนะท่านผู้ชมนะ ทุกเกมเลยนะครับเรายัดไปไม่แตกเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ โอ้โห ถ้าไม่อยากพลาดคลิปมันๆฝากกดไลค์และกดแชร์และก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง แมวปั่นตัวตึงด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะนายจ๋าและก็ขอบอกเลยทุกๆเสาร์อาทิตย์นะฮะเราจะมีการไลฟ์สดยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันเราจะไลฟ์สดกันทุกๆเสาร์อาทิตย์นะครับเป็นช่วงเวลาตอนกลางวันนะท่านผู้ชมนะสวัสดีครับรักจุ๊บจุ๊บ FC ทุกท่าน